รู้ไหมคะว่าการนั่งสมาธิและสวดมนต์สามารถเปลี่ยนคลื่นสมองของเราได้จริง แล้วการนั่งสมาธิและสวดมนต์เป็นประจำทุกวันเนี่ยมีผลอย่างไรต่อเราบ้าง มันมีผลโดยตรงกับคลื่นสมองหรือที่เราเรียกว่า Brain Wave นะคะ เพราะกิจกรรมเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบของคลื่นสมองให้เข้าสู่สภาวะที่สงบ ลึก และมีสมาธิมากขึ้น ซึ่งสัมพันธ์กับสุขภาพจิตและการทำงานของสมองโดยตรง คลื่นสมองคืออะไร คลื่นสมองก็คือสัญญาณไฟฟ้าที่เกิดจากการสื่อสารของเซลล์ประสาทในสมอง ซึ่งแบ่งออกเป็นหลายระดับตามความถี่ ในระหว่างที่เราทำสมาธิหรือสวดมนต์นั้น สมองก็จะเริ่มเปลี่ยนคลื่นไปตามระดับความลึกของจิตนะคะ เราก็จะเรียงลำดับตามนี้นะคะ โดยเริ่มจากเริ่มต้นไปสู่ลึกสุดนะคะ ลำดับแรกก็คือเบต้านะคะ ความถี่ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 13-30 เฮิรตซ์นะคะ สภาวะทางจิตของเราเนี่ย เริ่มต้นในช่วงแรกที่เรายังนั่งไม่นิ่งเนี่ย จิตของเราก็จะยังฟุ้งนะคะ แล้วก็มีการคิดเรื่องอื่นอยู่ ลักษณะก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสมองเนี่ยอยู่ในภาวะตื่นตัวคิดวิเคราะห์หรือมีความวิตกกังวล เป็นคลื่นพื้นฐานของชีวิตประจำวัน เช่นตอนที่เราทำงานหรือคุยกับคนอื่นนะคะ หากมีคลื่นเบต้ามากเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้เรารู้สึกเครียดฟุ้งซ่านและไม่มีสมาธิ การเริ่มฝึกสมาธิเนี่ยก็จะช่วยลดคลื่นเบต้าให้น้อยลงนะคะ ลำดับต่อมาก็คืออัลฟานะคะ ความถี่ก็จะอยู่ในช่วงที่ 8-12 เฮิรตซ์นะคะ เมื่อจิตเริ่มนิ่งแล้วเนี่ย การหายใจของเราก็เริ่มช้าลงนะคะ จิตเริ่มผ่อนคลาย เข้าสู่สภาวะผ่อนคลาย แต่ว่าเรายังรู้ตัว สมองเข้าสู่โหมดเปิดรับ นะคะ เหมาะกับการปลุกจิตสำนึกดีๆของเราให้กลับมานะคะ ต่อมาก็จะอยู่ในคลื่นของทีต้านะคะ หรือเตต้านะคะ ความถี่ก็จะอยู่ในช่วงสัก 4-7 เฮิรตซ์นะคะ เมื่อฝึกสมาธิสม่ำเสมอเนี่ย จิตเริ่มนิ่งและลึกขึ้น เข้าสู่ระดับสภาวะที่เรากึ่งหลับกึ่งตื่น สภาวะนี้มักเกิดขึ้นเวลาที่เราเนี่ยตั้งใจสวดมนต์หรือฝึกสมาธิให้ลึกยิ่งขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึก มีการปล่อยวางทางความคิดนะคะ เป็นช่วงที่สามารถเข้าถึงจิตใต้สำนึกได้ง่ายมาก เหมาะกับการปลูกโปรแกรมจิตใหม่เชื่อมโยงกับจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์และการเข้าถึงจิตใต้สำนึกนะคะ ลำดับต่อมาก็คือเดลต้าค่ะ คลื่นความถี่เนี่ยก็จะอยู่ที่ 0.5 ถึง 3 เฮิรตซ์นะคะ พบในระดับที่เรามีสมาธิเนี่ยขั้นลึกมากๆ หรือการสวดมนต์แบบญาณขั้นสูงนะคะ ร่างกายเราก็จะเหมือนแบบหลับแต่จิตยังตื่นและยังรู้มีสภาวะที่ยังรู้ตัวอยู่นะคะ เป็นสภาวะพักฟื้นสูงสุดของร่างกายและจิตใจ ถือเป็นสภาวะสงบลึกที่สุดที่ร่างกายฟื้นฟูและจิตหลอมรวมกับความนิ่งนะคะ ลำดับสุดท้ายก็คือเจมมานะคะ ความถี่ก็จะอยู่ที่ระดับ 30 ถึง 100 เฮิรตซ์นะคะ พบในผู้ที่มีสมาธิสูงหรือมีประสบการณ์ฝึกฝนมานาน มาก มันคือสภาวะสมาธิที่ลึกและขั้นสูงมาก ต้องมีการฝึกสมาธิมาอย่างเชี่ยวชาญอย่างเช่นพระที่นั่งวิปัสสนามานานหลายปีนะคะ เป็นสภาวะที่จิตของเราเนี่ยทำงานอย่างรู้ทุกอย่าง แต่ว่าเหมือนแบบไร้ความคิดอะสัมผัสถึงความว่างเปล่าในขณะที่เรานั่งสมาธิ จริงๆสภาวะเนี้ยถ้า ใครที่ฝึกมานานแล้วก็ปฏิบัติแบบ นานมากๆเนี่ยก็จริงๆมาจะเรียกถึงว่าเป็นสภาวะนิพพานเลยก็ได้ค่ะ2 stage ที่อันหลังที่กล่าวมาเนี่ย stage ของเดลต้ากับแกมมาเนี่ยเป็น stage ที่น้อยคนมากที่จะทำได้ทำไมคนทั่วไปไม่ค่อยอยู่ใน stage ของเจมมาในขณะที่ทำสมาธินะคะ เพราะคลื่นเจมมาเนี่ยต้องการสมาธิแบบมีสติสูงสุดหรือที่เรียกว่า High Consciousness บวก Stillness นะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่เงียบแต่เป็นการตื่นรู้อย่างสงบนิ่ง ถ้าให้พูดถึงก็เหมือนพระที่ปฏิบัตินั่งสมาธิมานานหลายปี เปรียบเสมือนจิตที่สงบลึกสุดแต่กลับตื่นรู้สุดขีดในเวลาเดียวกัน ประโยชน์ที่เราจะได้จากการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมอง brain wave นะคะ ก็1ก็คือช่วยลดความเครียดความวิตกกังวล 2 เพิ่มสมาธิความจำและการเรียนรู้ 3 ช่วยฟื้นฟูระบบประสาท 4 ทำให้จิตใจสงบอารมณ์มั่นคงขึ้น 5 เสริมภูมิคุ้มกันและสุขภาพทางร่างกายโดยรวมนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราสวดมนต์หรือนั่งสมาธิเนี่ย ร่างกายของเราก็จะไปกระตุ้นเส้นประสาท vagus nerve หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่ 10 นะคะ เป็นหนึ่งในเส้นประสาทสมอง 12 คู่ที่อยู่ในร่างกายของเรา ทำหน้าที่สำคัญมาก เช่น ควบคุมการเต้นของหัวใจ ควบคุมการหายใจ การย่อยอาหาร อารมณ์และการสมดุลของระบบประสาท เป็นเส้นประสาทหลักของระบบพาราซิมพาธิติกนะคะ โดยตรง หรือระบบพักและฟื้นฟู ทำให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะ ผ่อนคลาย ฟื้นตัวและสมดุล การที่เราหายใจช้าๆลึกๆขณะสวดมนต์หรือทำสมาธิเนี่ย มันเหมือนเป็น การไปกระตุ้นส่งสัญญาณให้ vagus nerve เนี่ยทำงาน การออกเสียงช้าๆ อย่างเช่นพุทโธโอม หรือการสวดมนต์แบบลากเสียงเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่